ติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถจะเลือกที่ไหนก็ได้ แต่ทำไมผมเลือก NJ Wrap Service เพราะผมไม่ได้อยากได้แค่รถสวย ผมอยากได้ร้านที่ดูแลรถผมได้ทั้งคัน และ NJ Wrap คือคำตอบครับ อย่างแรกเลย wrap เปลี่ยนสีรถของที่นี่ใช้ฟิล์มคุณภาพสูง ทั้งแบบ PET และ TPU สีสวยกันรอยดี แถมเลือกเฉดได้เยอะมาก ถ้าคุณอยากปกป้องสีเดิมไว้ ที่นี่มี ฟิล์มกันรอย TPU เกรดพรีเมียม เนียนเหมือนไม่ติดแต่กันรอยขีดข่วนได้จริง ที่นี่ดูแลรายละเอียดของรถครบจริงๆ ขัดแม็กซ์พ่นดิสละเอียดทุกจุด ช่างที่นี่เป็นช่างประสบการณ์มากกว่า 10 ปี ใส่ใจรายละเอียดทุกจุด แนะนำตรงไปตรงมา ที่ผมชอบอีกอย่างก็คือของแถมเยอะมากๆ ลอกฟิล์มเก่าให้ฟรี แถมฟิล์มไฟหน้า มีรถสไลด์ฟรี มีรถสำรองใช้ฟรีทรีทเมนต์ทุก 6 เดือน ตอนนี้มีโปรลดอยู่ 5,000 บาท ของแถมเกือบ 20,000 บาท แถมผ่อน 0% นานถึง 3 เดือน ใครจะติดฟิล์ม เปลี่ยนสีแต่งรถ ผมแนะนำ NJ Wrap Service บริการครบ ของแถมคุ้ม ทีมช่างมืออาชีพ รีบจองก่อนคิวเต็มนะครับ คนรักรถเชิญที่นี่เลย ไม่ผิดหวังแน่นอน